เสียงอ่านหนังสือเรื่องหัวข้อธรรมในคำกลอนและบทประพันธ์ของสิริวยาส โดยพุทธทาส อินทปัญโย
สันติภาพสัญญา ของเราซ้าย เซ็นกันในบทเพลง หฤหัน ไม่มีใคร แข็งข้อ ต่อรองกัน ว่าใครถูกใครผิด อย่าติดใจมาถึงภาพนี้เป็นภาพสุดท้าย อยากจะเรียกว่าเป็นภาพทิ้งทวน ของเชอร์แมน ศิลปินผู้นั้น ขอให้ท่านสังเกตดูในภาพให้ดีๆ จ้องไปที่ ภาพเด็กคู่ข้างบน เป็นเด็กที่กำลังร้องเพลง และกลุ่มข้างล่างสี่คน เขาข่วนหน้ากันทะเลาะกันข่วนหน้ากัน ดูเหมือนดูแล้วก็จะรู้สึกว่าไอ้เด็กข้างบนนั้นมันร้องบอกเด็กข้างล่าง ที่ข่วนหน้ากันนะ ให้หยุด ทะเลาะวิวาทกันเสียที มาทำสัญญาสันติภาพกันด้วยบทเพลง ได้ร้องเพลงกันไพเราะแสดงความรัก อย่างยิ่งในระหว่างกันและกัน ได้อย่าไป ยืนยันว่าใครผิดใครถูกใครต้องแพ้ใครต้องชนะ อย่ามี การต้องพิพากษาว่าใครผิดใครถูก มาร้องเพลงเป็นสัญญาสันติภาพ เลิกความโกรธ ความ ไม่สบายใจเหล่านั้นกันเสียให้หมด คำกลอน เป็นคำพูดของเด็กคู่บน ร้องตะโกนบอกเด็กกลุ่มล่างที่กำลัง ทะเลาะกันอยู่ว่า สันติภาพสัญญา ของเราซ้าย เซ็นกันในบทเพลง หฤหัน ไม่มีใคร แข็งข้อต่อรองกัน ว่าใครถูกใครผิด อย่าติดใจ หมายความว่าเรามาเซ็นสัญญากันในบทเพลงคือร้องเพลง ทุกคนมาร่วมกันร้องเพลง เป็นการเซ็นสัญญาในบทเพลงว่าเราไม่มี ความโกรธแค้นอาฆาตบาดหมางอะไรกัน เราจะไม่ใฝ่หาว่าใครเป็นฝ่ายผิดฝ่ายถูก ซึ่งฝ่ายถูกจะปรับเอาฝ่ายผิดนี้ไม่ต้องมีไม่ต้อง ยกเลิกเรื่องผิดเรื่องถูก ก็มาร้องเพลงกัน นี่คือสิ่งที่ ผู้ใหญ่ทั้งหลาย จะต้องสังเกตดูให้ดีๆว่าผู้ใหญ่นั่นน่ะโกรธกันตั้งปีโกรธกันจนตาย แล้วก็ฆ่ากันซะเลยก็มี ส่วนเด็กๆนี่ ทะเลาะกันนิดเดียว แล้วก็มาร้องเพลงร่วมกันอีก ไม่มีการผูกอาฆาตมาตร้าย จะมองกันในแง่ไหน ก็ล้วนแต่เห็นว่าเด็กเนี่ย มีจิตใจชนิดที่เป็นธรรมะ หรือประกอบด้วยธรรมะมากกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการไม่อาฆาตไม่พยาบาท แม้จะมองไปถึงความเห็นแก่ตัว มันก็เห็นแก่ตัวน้อยมากมันจึงเลิก <laughs> ความโกรธจะได้ง่ายๆเลิกความรู้สึก ทุกอย่างที่เป็นข้าศึกแก่ความสามัคคีจะได้ นี่ใคร ควรจะละอายต่อใคร เด็กควรจะละอายต่อผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่ควรจะละอายต่อเด็ก คอยคิดดูเถิด คำสอนที่ลึกไปกว่านี้ก็ยังมีอยู่ว่าในหัวใจเด็กนั่น โดยเฉพาะเด็กในครรภ์หรือเด็กเพิ่งคลอดนั่น ไม่มีความหมายแห่งตัวกูหรือของกูยังไม่มีความเห็นแก่ตัว เพราะมันยังไม่เคยได้รับรสอะไรที่เป็นเครื่องผูกพันจิตใจ ขั้นคลอดมาจากท้องแม่แล้ว ก็เริ่มได้พบรสอร่อยอย่างนั้นอย่างนี้ก็หลงไหลในความอร่อย เกิดความรู้สึกเป็นตัวกูผู้อร่อย ตัวกูมีความอร่อยเป็นของกูอย่างนี้เลยไปจนโตเป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่มีอย่างนี้เต็มแก่ เด็กๆไม่มี แล้วก็ค่อยๆมี การย้อนกลับไปเป็นเด็กนั่นก็คือการทำให้ ตัวกู้เบาบางลงนั่นเอง ท่านทั้งหลาย มองดูภาพเด็กคู่บนกำลังร้องเพลง เด็กกลุ่มล่างกำลังข่วนหน้ากัน แล้วเขาก็ เซ็นสัญญาสันติภาพกันได้โดยการ ร้องเพลง ซึ่งผู้ใหญ่ก็ควรจะ ทำได้อย่างนั้น ข้าพเจ้าคิดว่าเชอร์แมนมองเห็นความจริงอันนี้ อย่างดี อย่างน่าชม เอามาเขียนเป็นภาพขึ้นมาได้อย่างนี้ อย่างที่ไม่ซ้ำ กับใคร ขอ แสดงความยินดีความเคารพยกย่องให้เกียรติแก่ ศิลปินผู้นี้ เป็นภาพสุดท้าย จบเรื่องของเชอร์แมน